หลังจากที่เราได้รู้วิธีการนะครับนับจำนวนประตูหน้าต่างนะหรือชิ้นงานที่เป็น component เรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการนะครับถอดปริมาณวัสดุนะในส่วนที่เป็นสีหรือกระเบื้องนะครับว่า เป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับให้เรากลับมาบริเวณนี้ครับปิดตรงนี้ก่อนนะ แล้วมาบริเวณนี้ครับเรียกว่าตรงนี้ครับ course code นะตรงนี้ครับเรียกว่า course code นะซึ่งเราสามารถจะโหลดหรือ export ก็ได้นะครับ ก็ไปที่คำสั่งโหลดก่อนครับแล้วก็โหลด course code นะ container นะครับแล้วผมก็โหลดตัวนี้ นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะ copy ตัวนี้ไปวางไว้นะครับด้านนอกก่อนนะครับตัวหนึ่งนะ ในส่วนนี้ course code ตัวนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมใช้ Google Sheet เปิดนะ จริงๆเปิดด้วย Excel ก็ได้นะครับไม่ยากนะครับ ก็คือคลิกเปิดเลยนะครับเอาละผมก็เปิดดูนะว่ามันมีโค้ดยังไงครับ อันนี้คือโค้ดนะครับเอาละเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำโค้ดให้ครับไม่ต้องกังวลนะครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะลบโค้ดที่เขาให้มาทิ้งไปก่อนนะไม่ใช้ครับ ก็จะ ลบไปเลยครับ โอ้โหยาวเหมือนกันนะ คลิกขวาแล้วก็ลบไปเลยนะ delete ไปเลยครับ อ่ะมาเรียนรู้วิธีการใส่โค้ดกันนะไม่ยากครับ วิธีการคือโค้ดเนี่ยนะครับเราตั้งเลเวลก่อน เลเวล1คืออะไรครับหมวดงาน1นะครับ หมวดงานสถาปัตย กรรม นะครับ แล้วก็ดึงลงไปครับอย่างนี้ สัก4ตัวครับ2นะครับก็คือ 1.2 นี่ 1.2 นะครับ1.1 ก่อน นะครับเป็นงาน กระเบื้องปูพื้นนะกระเบื้องปูพื้น นะครับต่อไปครับ 1.2 นะครับ สี นะครับสีภายนอก เอาไว้สีดีกว่างานสีดีกว่างานสี แล้วก็ 1.3 นะครับเป็น งาน เป็นประตูแล้วกันประตู และหน้าต่าง นี่คือโค้ดที่ผมทำนะครับง่ายๆเลยนะนี่ครับอันนี้ไม่ใช้ก็ลบไป โอเคผมให้เป็นนะครับโค้ดก็คือ1 0 1 1 0 2 แล้วก็103 นะครับเอาละนี่คือโค้ดเห็นไหมง่ายไหมครับเนี่ยโค้ดง่ายๆเลยนะอันนี้คือหมวดงานนะครับหมวด1คือเลเวล1นะแล้วก็หมวด2นะครับเดี๋ยวลองดูครับผมก็ไปที่คำสั่งนะครับผมก็ดาวน์โหลดไปก่อนนะ แล้วก็เอาไปวางไว้นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็จะมาอัปโหลด source code นั้นนะครับ โอเคผมจะไปอัปโหลดนะครับ source code ที่ผมทำไว้นะครับ แล้วกดคำสั่งนะ Open ครับคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราโหลดนะครับอย่างเงี้ยเวลาเราคลิกไปแล้วก็โหลดนะในส่วนที่เป็น นี่ครับเนี่ย source code นะเรากดโหลดเนี่ย มันจะมีค่า default ไว้ให้นะแต่เราไม่เอานะครับเดี๋ยวผมไปโหลดที่ผมทำไว้นะตัวนี้แล้วกด Open ครับ เอาละครับก็ตัวเดิมเนี่ยที่ทำไปแล้วเนี่ย คลิกตรงนี้ครับ แล้วพิมพ์1มันจะมีโค้ดที่ทำไว้ครับตัวนี้ประตูหน้าต่างใช่ไหมก็เป็นนี่ประตูหน้าต่างครับแล้วก็ enter ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ1ประตูหน้าต่างแล้วก็ enter แล้วก็อันนี้ครับ1เหมือนกันครับประตูหน้าต่าง แล้วก็ enter นะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ1โอเคเมื่อเราใส่ source code แล้วนะครับเรามาดูในส่วนที่เป็น report ครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ จะแบ่งเป็น 1.3 นะประตูและหน้าต่างเห็นไหมครับจะบอกว่ามี นะโค้ดอะไรและจำนวนเท่าไหร่นะครับเอาละเดี๋ยวเราจะมาใส่นะครับในส่วนที่เป็น วัสดุนะครับ ในส่วนกระเบื้องนะเดี๋ยวผมจะปูพื้นขึ้นไปก่อนนะ นะครับ นี่แล้วก็หนาสัก10 เซน จุด1นะครับแล้วก็ นะ make group นะครับ เอาละครับเมื่อได้กรุ๊ปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำในส่วนที่เป็นกระเบื้องนะซึ่งผมจะแยกออกเป็น3ห้องนะครับโดยวางสี่เหลี่ยมลงไปตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็ ตรงนี้ด้วย นะครับเพื่อจะคำนวณว่าแต่ละห้องนะครับมีกระเบื้องเท่าไหร่ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งครับตรงนี้ เป็นตารางเมตรที่ผมต้องการทำ โอเคครับก็ได้มาตรงนี้นะก็จะทากระเบื้องนะครับตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ นะครับก็เดี๋ยวผมจะเรียกนะครับกดรูปบ้านนะรูปบ้าน แล้วก็จะเรียกกระเบื้องตัวนี้ว่านะครับ กระเบื้อง นะครับ F1 นะครับกระเบื้อง F1 นะ แล้วก็ ตัวนี้ จะเรียกกระเบื้อง F2 ซึ่งตัวนี้ก็ดูตามแบบนะครับตามแบบเลยแล้วก็อันนี้ก็เป็น ตัวนี้เป็นตัวอะไรเอ่ยตัวนี้ นะครับอันนี้ก็เป็น F3 floor หมายเลข3นะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วเสร็จ นะครับโอเค เดี๋ยวมีสีด้วยนะครับ ในอนาคตนะครับกระเบื้องพวกนี้สีพวกนี้เดี๋ยวเราจะมีนะครับผ่าน Trimble Connect ให้นะแต่เวอร์ชันนี้จะเป็นตัวที่ทาผ่าน นะครับสแกนไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคสีภายนอกนะครับ ตัวนี้สีภายนอก แล้วก็ตัวนี้ครับ เอาตัวนี้แล้วกันสีภายใน แล้วก็ทาเข้าไปนะครับง่ายๆเลย โอเคนะครับก็ได้แล้วนะ เรียบร้อยครับก็มาแก้นะกดรูปบ้านนะครับมาแก้นิดนึงนะอันนี้ก็เป็นสี อันนี้สีภายใน นะครับตั้งชื่อสีภายใน สีภายใน แล้วก็ ตัวนี้สีภายนอก ดูนะครับว่ามันจะง่ายมากๆเลยในการแบ่งนะโอ้โหบอกว่าชีวิตดีๆแน่นอนครับโอเคตอนนี้เราจะมาเริ่มนะครับโดยการกดตรงนี้ครับ add from model อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเราจะไปที่ในส่วนที่เป็น material นะตรงนี้ material โอเคครับเราก็จะเริ่มเลยนะนี่ F1 นะครับ ต่อไปครับ F2 แล้วก็ F อะไรครับ F3 จากนั้นก็มาสีอะไรครับ สีภายนอก แล้วก็สีภายในนะครับสีภายนอกแล้วก็สีภายในนะครับแล้วกดไม่ได้แล้วครบแล้วกด apply ครับ นะครับ เราก็จะได้วัสดุของเราออกมานะครับตรงนี้ เอาละเราก็มากำหนดโค้ดนะครับ กระเบื้องนี่เป็นอะไร1นะครับแล้วก็พิมพ์1เข้าไปนะ ก็1 1คือโค้ดนะก็เป็นงานอะไรครับตรงนี้งานสีงานกระเบื้องนะก็กดตรงนี้ครับปึ๊บเข้าไป enter แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับตรงนี้ก็มาต่อนะในส่วนที่เป็น วัสดุ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่ได้ก็เปิดใหม่ นะครับถ้าคลิกไม่ได้ก็เปิดใหม่ปุ๊บ นะครับเราก็มารันใหม่โอเค อันนี้ก็เป็นกระเบื้องเหมือนกันครับก็1กระเบื้อง นะครับกระเบื้องปูพื้น เรียบร้อยเลยครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับก็เป็นกระเบื้อง กระเบื้องมากระเบื้อง อันนี้เป็นสีครับ สี นี่งานสี แล้วตรงนี้ครับก็เป็นงานสี1แล้วก็งานสีครับ เมื่อได้แล้วตอนนี้เรากดนะครับ report อีกครั้งหนึ่งนะดูนะ ตอนนี้จะเห็นเลยนะครับว่าเราจะได้แบ่งหมวดงานออกมาเห็นไหมครับ อย่างง่ายดายเลยนะเห็นไหมครับเนี่ยแล้วโอ้โหนะ easy and fun มากซึ่งถ้าเราปิดตรงนี้ครับแล้วกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะเราก็มาใส่ราคาได้ นะครับกระเบื้องตรงนี้ราคาเท่าไหร่ นะครับเอาเป็น400ตัวนี้ 350นะครับไม่ต้องกด enter นะถ้ากด enter เวอร์ชันนี้มันจะนะครับต้องเข้าไปกดใหม่นะครับเปิดใหม่นะกดแค่คลิกพอนะครับออกมาเลยอันนี้ก็เป็น200แล้วก็200นะครับเราสามารถใส่ waste ได้ด้วยนะเปอร์เซ็นต์ waste เผื่อนะครับได้ด้วยนะครับ สีก็นะครับ100ค่าแรงนะครับ100แล้วค่าของก็ นะครับ80นะอันนี้ก็80ใส่เท่ากัน80ไปก่อนนะครับเราใส่เปอร์เซ็นต์ waste ได้ด้วยนะอยู่ที่เรานะครับเนี่ยเปอร์เซ็นต์ waste นะครับเนี่ย factor อะไรนะ waste ใส่ได้เผื่ออะไรได้เลยครับโอเคกด refresh 1ครั้งครับ แล้วตอนนี้เราก็กดนะครับในส่วนที่เป็นนี่ report นะครับ document ปุ๊บเราก็จะได้นี้ออกมาเลยนะครับเห็นไหม เรากดยุบนะครับ มันจะบอกเลยว่าเรามีราคาเท่าไหร่ มันจะบอกว่าตอนนี้งานสถาปัตย์นะครับทั้งหมดคือ 130,000 กดตรงนี้ครับปุ๊บมันจะบอกว่ากระเบื้องปูพื้นเท่าไหร่ กระเบื้องปูพื้นมีอะไรบ้างนะครับมันจะ breakdown ออกมานะครับเห็นไหมแล้วก็สี และประตูหน้าต่างเห็นไหมครับและนี่แหละครับคือการคิดราคานะด้วยนะครับหลักการง่ายๆนะครับด้วย Product Connect ของเรานะซึ่งโอ้โหแบบ easy and fun มากนะครับ